พิ่งซื้อมาใหม่ <laughs> เฮ้ยตึงตึง <laughs> สาธิ ล่มล่มมันฮ้อน
Yes. Det er så lett. Står i veggen nå, ja. Ja, da må vi ta opp den, da.
ได้ได้ได้ร่มมาใหม่ ระบบมือหมุน <laughs> โอ้ย
Ja. Skru sånn.
โอ้ ก็ดีนี่ ย่างปิ้งย่างปิ้งย่าง <laughs> โอเค ตั้งก็ไม่ตรง โอ้ยมันคือคนนี่ โอเค เอา รีวิว ซื้อมาใหม่
Nå når ikke opp hit, du. Nå skal vi by...
อ๋อ หมุน ใช้ระบบมือหมุน โอเค เรากำลังรีวิวอ่ะเขาเรียกอะไรร่มเหรอร่มร่มอะไรเนี่ย เรียกไม่เป็นอีกร่มร่มกลางข้างนอกเหรอเขาเรียก เขาเอิ้นอย่างบ้านเฮาโอ้ย เขาบ่เคยมีแล้วแบบนี้ <laughs> เขาบ่เคยมีแล้วบ้านเฮาน่ะ นี่ได้ผัวฝรั่งแล้วมีนี่ มีหลายอย่าง <laughs> สอน
Parasoll.
เอา รีวิวแล้วก็แม่ก็ดอกไม้บัดนี้เราไปเมืองไทยก็ดูแลดอกไม้ด้วย <laughs> เอาทิมไว้นี่แหละผัว เราจะไปละลาที่เมืองไทยกัน หมุน ได้ของเล่นมาใหม่ให้นี่ นี่ หมุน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  เป็นอย่างนั้นอ๋อ ให้มันหมุนข้างๆได้ ในรีวิว ให้มันเอียงเอียงได้เห็นไหมคะ เขาบอก เอียงข้างโน้น แล้วก็ให้มันเอียงเอียงได้นะมันเอียงได้ แต่ต้องใช้ระบบมือเหรอ ยังไง โอ้ยเจ้าก็ได้ เอาให้ไป ป้ายยังราคายังไม่ได้ออกเลย
Jeg skjønner ikke dette.
เขาเข้าใจว่าจะเฮ็ดจังไดใช่ไหมคะ กินเนื้อ ก็รสชาติก็ได้อยู่ ได้กินเนื้อ โอเคไหมเย็นค่ะ ก็จะประมาณนี้ โอ้ อันนี้ลูกชิ้นทำใหม่นะ น้ำราดกับโบอยากจะรู้ โอ้ <laughs> Oh my god โอ้ไหนไหนไหน โอเค เราก็ทำให้มันแบบว่าน่ากิน แต่ลูกชิ้นอร่อยจริงๆของพูดตรงๆก็โอ้ยเนาะ เดี๋ยวค่อยยอมยอมก่อนเนาะเขาก็รู้จักคำว่ายอมยอมไหมคะ ยอมยอมก็หมายถึงของมันดีค่อยๆกินอ่ะ ย่ามันเหมือด ประมาณนั้นโอเค ลูกชิ้นเนื้อค่ะ ใหม่นะเขาเรียกอะไร อ๋อผู้เบาจะไปกางร่มเห็นแล้วบัดนี้ อันนี้ลูกชิ้นแม่โชคนะคะ ผู้เบาจะไป รีวิวกางร่มอีกละ โอเค เปิดเปิดเปิด <laughs> โอเค โอ้ย ลูกชิ้น เอาโซลูกชิ้นไปด้วย
Som ikke er.
ว่าชิกู พูดชิมลูกชิ้น <laughs> อร่อยอีกละ คนทำไม่กิน คนกินไม่ทำ คนกิน คนทำไม่กิน ว่าไปอีกแล้วเนาะ ลูกชิ้นแม่โชค ลูกใหญ่ <laughs> ว้าว